สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นและ ท่านผู้ชมช่อง Som A 2 M ทุกๆท่านนะครับ เรามาชมหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ จาริกธุดงค์ในอำเภอขุนตาลนะครับ หลังจากเมื่อเช้านี้ได้เข้ามา ในเขตอำเภอขุนตาลที่ตำบล ต้านะครับ เมื่อวานนี้หลวงตาอยู่ใน ตำบลเวียง อำเภอเทิงนะครับ และก็ได้จาริกธุดงค์เข้ามาในเขต อำเภอขุนตาลซึ่งอำเภอขุนตาลนี้มีทั้งหมดสามตำบลนะครับ ประชาชนเยอะมากเลยครับดูครับ ตรงนี้อยู่บริเวณ หลังจากเมื่อช่วง ก่อนเที่ยงหลวงตาได้เข้ามาในตำบลต้านะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ ผ่านเข้ามาในหมู่บ้าน ห้วยเจดีย์นะครับ ในตำบลป่าตาล อำเภอขุนตาลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีวัด วัดเจดีย์ดอนแก้วนะครับในหมู่บ้านห้วย เจดีย์นี้นะครับ ซึ่งก็เป็น ตำบลที่สองของอำเภอขุนตาลนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะ ได้เห็นหลวงตาท่านเดิน ในหนึ่งอำเภอนะครับ เดินครบทุกตำบลนะครับเพราะว่าตำบล มีแค่สามตำบล ช่วงเช้าเดินมาตำบลต้าตอนนี้ก็มาตำบลป่าตาล และเย็นนี้นะครับหลวงตา จะเข้าพักที่ วัดห้วยสักนะครับ ในตำบลยางฮอม อำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนะครับแจ้งให้ทราบกันก่อนเลยครับ วัดห้วยสักนะครับ ซึ่งก็อีกตำบลหนึ่งครับในตำบลยางฮยางฮอม ตอนนี้มีพระ เจ้าอาวาสนะครับมา มารอ สนทนาธรรมกับหลวงตาหลวงตาท่าน สนทนาธรรมด้วยความนอบน้อมนะครับ เจ้าอาวาสองค์นี้ก็ แก่พรรษาฝ่าหลวงตานะครับ บริเวณหน้าวัด เจดีย์ดอนแก้วนะครับ ซึ่งประชาชน ที่เดินตามหลวงตาก็จะนั่ง ครับเราได้เห็น ภาพ ประทับใจประทับใจแบบนี้ครับตลอดเรื่อยๆการจาริกธุดงค์ของหลวงตาครับ ก็จะมีพระภิกษุ สามเณร สามเณรก็ได้เจอ หลวงตาท่านปฏิบัติให้ ให้เห็นนะครับก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปนะครับ เยาวชน ที่ยังไม่ได้บวชหรือว่าน้องๆได้เห็นก็จะ เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีครับหลวงตาท่านปฏิบัติให้เห็นนะครับ ตรงนี้ก็มี พระภิกษุ อีกรูปหนึ่งที่ อ่อนพรรษากว่าหลวงตาก็มาสนทนาธรรมนิดหน่อยแล้วก็เดินต่อไป ครับประชาชนเยอะมากเลยครับ ดูครับ ในอำเภอขุนตาล ซึ่งพรุ่งพรุ่งนี้หลวงตาก็น่าจะ ผ่านไป ในอำเภอต่อไปก็ลองต้องดูครับเดี๋ยวต้องศึกษาก่อนนะครับว่าเส้นทางจะไปเส้นไหนนะครับ ดูครับประชาชนเยอะตลอด ทุกถนน ที่หลวงตาท่านเดินผ่านดูเลยครับ จะนำผ้ามาปูรอกราบไหว้หลวงตากัน เป็นเรื่องที่ น่ายินดีมากครับเป็นปรากฏการณ์แห่ง พุทธศาสนาที่ประชาชนมาเลื่อมใสในหลวงตาบุญชื่นครับ ซึ่งท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเดือนเดือนประมาณพฤษภามั้งครับจะเจ็ดสิบสามแล้วนะครับ หลวงตาท่านไม่ได้เดินธุดงค์ตอนนี้นะครับท่านเดินมานานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีเป็นข่าวมากนัก ดูครับประชาชนทุกที่ ออกมายิ้มแย้มแจ่มใสรอกราบไหว้หลวงตากัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านมูลนิธิอาสาสมัครต่างๆอบต.ออกกันมาเยอะมากเลยครับ มาช่วยอำนวยความสะดวก แล้วก็เพจท้องถิ่นที่แถวตั้งแต่จังหวัดน่านแล้วก็พะเยาจากพะเยามานี่เพจ ทั่วไทยนิวนี้ถ่ายทอดมาตลอดนะครับ เพจนี้ ถ่ายมาจาก พะเยาเรื่อยมานี่ แล้วก็แจ้ง ให้ประชาชนทราบตลอดเลยว่าให้สวมแมส คือซึ่งเราก็เห็นประชาชนชาว จังหวัด เชียงรายทางภาคเหนือเนี่ยส่วนมากก็ใส่แมสปิดกันทุกคน ก็ประชาสัมพันธ์จาก เพจทั่วไทยนิวนะครับ เขาแจ้งตลอดว่าให้ ประชาชนป้องกันดีๆใส่แมส ซึ่ง ที่ถ่ายทอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์พื้นที่การท่องเที่ยวไปด้วยประชาชน ทั่วๆเลยทั่วๆทุกที่ที่ได้เห็นนะครับก็ได้เห็นวัฒนธรรม ของการ ดำรงชีวิตของแต่ละที่ที่เห็นนี่ก็ ต่อไปก็จะมาท่องเที่ยวกัน ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ชมหลวงตาด้วยได้บุญด้วย ทางวัดวัดที่เห็นทางเมื่อกี้ก็วัดเจ เจดีนะครับเจดีดอนแก้วเนี่ยยังยังรถนี้ก็เป็นรถของ ทางทั่วไทยนิวจัดมาบริการ มีแม่ขาวคอยคัดเลือกนม ยาเวชภัณฑ์ สิ่งของต่างๆที่ แยกมาจากน้ำนะ แล้วก็ที่บรรทุกน้ำก็อีก คันหนึ่ง หลายๆคันนะครับมูลนิธิมาช่วยกัน อย่างคันนี้ก็จะบรรทุกยาบรรทุกนมก็จะไปมอบให้ตามโรงเรียนตามสถานที่ต่างๆที่แจ้งความประสงค์มาหลวงตาท่านก็ให้เอาไปเลยครับแล้วก็ นำส่วนหนึ่งไป ตั้งเป็นโรงทานตอนเย็นวัดที่ หลวงตาท่านเข้าจำวัดนะครับก็จะได้สวดมนต์เย็นกับหลวงตากัน นี่ครับ ก็มาตั้งเป็นโรงทานเดี๋ยวใครมา ฟังพระสวดมนต์กับหลวงตาก็จะได้ทานกัน นี่ครับคนนี้ครับคนนี้ครับเจ้าของเพจครับ ทั่วไทยนิว เป็นคนอัธยาศัยดีนะครับก็ขอขอบคุณด้วยครับที่ได้ข้อมูลจากท่านเป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับ ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ก็กดติดตามช่องไว้ครับช่อง Som A ทู M ครับเราเสนอข่าวมาให้ทราบกันนะครับทุกๆที่ที่ไปเราจะก็ได้ ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นประจำ ถิ่นทุกๆที่ เพจต่างๆด้วยเราก็ได้ข้อมูลจากเขาเหล่านี้ครับ มานำเสนอ เป็นสะพานบุญแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ต่างๆเท่าที่เราเราเรารู้นะครับเราก็แจ้งให้ทราบกัน เราก็ศึกษากันไปด้วยครับอย่างวัดนี่ก็วัดแต่ละวัด คืนละหนึ่งวัดครับที่หลวงตาจำวัดเนี่ยเราก็ต้องศึกษากันไปเรื่อยๆอย่างคืนนี้หลวงตาท่านวัดจำวัดนะครับที่วัดห้วยสักนะครับตำบลยางฮอม อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวเย็นๆก็มาชม หลวงตาสวดมนต์เช้าก็ทำบุญตักบาตร กับหลวงตานะครับ หลังจากนั้นก็หลวงตาก็ออกจาริกธุดงค์ต่อไปเป็นแบบนี้ทุกที่นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เตรียมเตรียมตั้งโรงทานกัน ญาติโยมมา สวดมนต์ก็ได้ รับประทานกันก็มีชาวบ้านใกล้เคียงก็มาตั้งโรงทานด้วยทุกๆที่เป็นจะเป็นแบบนี้ครับได้บุญครับ ทำบุญร่วมกับหลวงตานานๆ จะมีพระแบบนี้มาเดิน สักครั้งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมากดติดตามไว้เราจะแจ้งข่าวให้ทราบแบบนี้นะครับเรื่อยๆนะครับขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ